สามท่าแก้ปัญหาไหล่ติดเป็นการออกกำลังกายเบาๆสามท่านี้นะเธอใครที่มีปัญหาหัวไหล่ไหล่ติดยืดแขนไม่สุดยกแขนไม่ได้เนี่ยสามท่านี้จะช่วยได้ก็ท่าละสามสิบครั้งเป็นท่าที่ง่ายอุปกรณ์ก็มีไม้พลองนะหรือไม้อะไรก็ได้ความยาวเท่ากับที่เรากางแขนได้อะประมาณนั้นก็เป็นสามท่าที่เอามาฝากเพื่อนๆแล้วทำแล้วได้ผลจริงๆใครที่สามารถจะทำได้ห้าสิบครั้งหรือว่าท่าละหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยก็จัดไปได้เลยรับรองว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะสบายมากเธอช่วงนี้พี่โมนาก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังนะเพราะว่ากลางเดือนมกราเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจก็ได้กลับมาจัดบ้านปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้ช่วงนี้ก็เลยมีเวลาที่จะกินแล้วก็จัดบ้านปลูกต้นไม้แต่ก็ไม่ลืมที่จะออกกำลังกายการที่เราทดลองทำ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งเนี่ยก็คือกินวันละมื้อแต่มันสำเร็จแค่เป็นบางวันเท่านั้นเธอแล้วก็หลายวันก็ทำไม่สำเร็จก็จะหาเรื่องหาอะไรกินตอนเย็นตอนค่ำหุ่นมันก็เลยอวบ แต่ว่าพี่โมนาก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะว่าเราสามารถที่จะปั้นร่างใหม่ได้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราต้องการ เพราะว่าเรารู้วิธีแล้วแค่นั้นเองแต่ว่าการที่กินมื้อเดียวเนี่ย มีความคิดว่าการที่เรากินมื้อเดียวก็คือการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานแค่วันละครั้งในระบบการย่อยอาหารการลำเลียงอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็มันเป็นการประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารด้วย จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ไง มีความคิดแบบนี้นะแล้วก็การลดน้ำหนักหรือผลตามมาเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วรุ่นนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะไป หุ่นดีที่จะไปโชว์ที่ไหนหรือว่าแข่งกับใคร แต่เราก็มีเป้าหมายของเราลึกๆนะว่าเราเนี่ยจะลดน้ำหนักได้ประมาณเท่านี้เท่านี้แต่ว่าลดมาสิบกิโลแล้วเนี่ยพี่โมนาก็พอใจมากแล้วเธอ ช่วงนี้ก็จัดห้องแต่งห้องแล้วก็จะได้ มีเวลาออกกำลังกายจัดเวลาออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ตามที่ใจเราต้องการ ด้วยที่เรามีความตั้งใจว่า เราจะไม่ออกจากบ้านไปไหนแล้วจะออกกำลังกายที่บ้านเลยแหละเพราะ แล้วก็โดยเฉพาะพี่โมนาเนี่ยเป็นครูสอนแอโรบิกเพราะฉะนั้นเรื่องบล็อกเรื่องท่าเรื่องจังหวะพี่โมนาก็จะ ทำได้อยู่แล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราแค่จะทำเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ก็รอให้ทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมแล้วพี่โมนาก็จะลงมือทำ โอเคนะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี อย่าลืมปรับอาหารปรับเวลาการและออกกำลังกายสามอย่างนี้เลยเธอที่มาสามอย่างแรกนะ ถ้าจับสามหลักนี้ได้นะชีวิตก็จะสบายเยอะ ถ้าใครไม่ติดอะไรก็ออกกำลังกายท่านี้ไปพลางๆไปก่อนนะ